วันนี้นะครับเราอยู่ใน map ที่มีชื่อว่า 21 นะครับ ซึ่ง map นี้จะให้เราแข่งไพ่ที่เรียกว่า blackjack โดยกฎของไพ่ blackjack ง่ายๆเลยคือคุณต้องทำให้ไพ่ของคุณใกล้เคียงกับเลข 21 มากที่สุด แต่ถ้าหากว่าคุณทำไพ่เกิน 21 แล้วก็คุณจะแพ้ทันทีนะครับ และในแมปนี้นะครับบทลงโทษของผู้แพ้ก็คือความตายนั่นเอง เอาเป็นว่าทุกคนคงเข้าใจกันแล้วนะครับ เราจะมาเริ่มกันเลยดีกว่า ไปสร้างห้อง ดูสิครับว่าจะมีใครมาเล่นกับผมไหม ไม่มีใครมาเล่นกับผมเลยเหรอเนี่ยฮะผมรอมาเนิ่นนานแล้วนะเล่นกับบอทได้ใช่ไหมโดนบอทตบที่ไม่เอานะอุ้ยอะไรคือบอทเหรอเนี่ยโอ้แล้วมีเลื่อย นี่เหรอบทลงโทษของเรา โอ้โหไม่ น่าจะดีสักเท่าไหร่นะอย่างนี้ เราได้ เลข7และ11โอ้ถือว่าการ์ดเราดีนะ18เป็นว่าผม เก็บไพ่นี้ไว้บนมือแล้วกัน คุณไม่มีทางใกล้เคียง21มากกว่าผมหรอกนะ ผู้ชนะก็คือ ว้าวผมชนะผม18ผมใกล้เคียง21มากกว่าแหมแกมันก็แค่บอท แกมันก็แค่บอทไปแล้วเลื่อยไปแล้ว เลื่อยไปแล้ว มาเลยครับผม ผมมี11กับ2เป็น13เขามี4ไม่ว่าตอนที่ผมจะจั่ว เพราะผมคงไม่ซวย ถ้าผมได้9ผมก็ยังเป็น21 22สิกูคิดเลขอะไรของกูเนี่ย ผมตัวจั่วมาก่อนผมคิดว่าผมไม่ได้9แน่นอน10ด้วยไม่ใช่ไม่ได้แน่นอน ได้1เขาใช้การ์ดอะไรอ่ะ เขาใช้การ์ดให้เราจั่วทั้งคู่หรอ แล้วเขาได้20 1มันอยู่กับผมซึ่งเขาไม่มีทางที่จะเป็น21ได้ ผมว่าเขาแพ้แหละ ผมจะเก็บการ์ดผมไว้แล้วจะไม่จั่วเพิ่มอุ้ยเขาใช้อะไรอ่ะการ์ดป้องกันหรอ ป้องกันอะไรอ่ะผมคิดว่าผมยังเชื่อมั่นในการ์ดของผมอยู่ นั่น bye bye เพื่อนแต่เขาใช้การ์ดป้องกันแสดงว่าเขายังโดนอยู่ เขาโดนไหมอุ้ยเขายังไม่ตายมา1 8 9เขามี7ครับทุกคนครับทุกคนคิดว่าไงผมต้องจั่วเพิ่มนะ ถ้าผมได้10ยังเป็น19ได้มา4อะสิ โอ้เขาเกินไปแล้วว่าผมมีอะไรบ้างนี่เลย perfect draw ผมว่าน่าจะเยี่ยม19พวกนายแพ้แล้วล่ะนะอย่าพยายาม โอ้เขาใช้24ผมยังมี perfect draw อยู่ ซึ่งผมใช้แน่นอน <laughs> มาสิ นายเกิน24แน่นอนเพราะว่า1ถ้าเขาเป็น2เขา24พอดีเดี๋ยวเชี่ยแล้ว ผมว่าตอนนี้ผมแพ้แล้วทุกคน เราเชื่อมั่นในการของเรา2อยู่ที่เขาแน่เลยอะ นั่นไง โอ้โห สองอยู่กับมันนี่บอทเหรอเนี่ยบอทโคตรจะเหลี่ยมเลย อย่าเข้ามาใกล้อย่าเข้ามาใกล้ขนาดนี้ใจคอไม่ดีนะเนี่ย อาจจะเป็นรอบสุดท้ายแล้ว ถ้าเราชนะนะ วิ12ผมจั่วเพิ่ม
Give another.
มา หนึ่ง เขาใช้อะไรอ่ะเขาใช้ใกล้17เหรอ ผมมีอะไรบ้างผมเพิ่มเบ็ดเป็น24เลยแล้วกันนะผมว่าเขาใกล้17เขาพยายามจะเหลี่ยมผม แล้วผมก็จะจั่วเพิ่ม20มาพวก 2 5 6อุ้ยถ้าใบนั้นของเขาเป็น10ผมมีสิทธิ์แพ้ เดี๋ยวผมมีอะไรได้บ้างเนี่ย แลกการ์ดกันไหมพวก ผมกดอะไรอ่ะผมนึกว่าเลือกการ์ดแลกได้เย่แล้วเย่แล้ว โอเค pass ไปก่อน เขา29โอ้เพื่อน ลาก่อน นายจับตัวเองนะเนี่ย no โอ้โห โคตรแย่เลย โอ้โห ทำไมโหดขนาดนี้กูแค่เล่นไพ่แพ้เนี่ย ตอนนี้ก็ถือว่ายังรอดอยู่นะครับผมสุดยอด มาครับรอบนี้ผมจะมาลองเล่นอีกหนึ่งรอบนะครับเมื่อกี้ผมไปสร้างห้องแล้วรอคนนานมาก คือไม่มีคนเข้ามาเลยผมไม่เข้าใจว่าทำไมเกมดีแบบนี้นะครับถึงไม่มีคนเล่น <laughs> ผมต้องมานั่งเล่นกับบอทเนี่ยไม่เป็นไรครับเผลอๆตาดิวอาจจะแพ้บอทดอมาได้19แล้วเนี่ยชนะแน่นอน <laughs> Stay มาเลยพวก
More.
ฮะนายพวกนายแพ้แล้วนายเกิน21แล้วผม stay ครับผมวายพวก <laughs> นายแพ้เราแน่ๆเขาได้22เขาเกิน21เขาก็ต้องแพ้ใช่ไหม ใช่ มาแล้วแรกๆมันก็อย่างนี้แหละบอทมันอ่อนให้เราอยู่นะ <laughs> มาครับรอบนี้ผมได้9กับ10 19โอ้อะไรจะดวงดีขนาดนี้ดวงมันอยู่ข้างผม stay เขาได้13ครับทุกคน ถ้าตรงนี้เป็น8เขาจะ21พอดีเลยนะแต่ผมเชื่อว่าเขาคงไม่ได้เลขสวยแบบ6 7 8แบบนี้คงไม่น่าได้ซึ่งผม stay
I'm gonna stay. I'm gonna stay.
เขาใช้17เดี๋ยวนะหรือว่านี่จะเป็น1ผมมีอะไรใช้บ้างผม เพิ่มเป็น27มาเลยพวกแล้วเราก็จะดอเพิ่มอีก1ใบ
Give me another.
27พอดี
Give me another.
เรื่องดวงชะตานี่มันแข่งกันไม่ได้จริงว่ะพวกนะ ผมชนะแน่นอนตานี้เขาใช้การป้องกันเหรอ คือเขาจะไม่โดนลงโทษใช่ไหม และผู้ชนะต้องเป็นผมแน่นอน เพราะผมได้ 27 <laughs> ว่าไงพวก นายจะอ่อนในเราทุกตาไม่ได้นะ มาครับรอบที่ผมได้ 4 กับ 8 นะ 12 เหรอ ผมสามารถจั่วเพิ่มได้
Give another.
คิดว่า 1 เนี่ยนะ <laughs>
I'll keep this.
ไม่เขาคีบอ่ะเขาได้อะไรอ่ะจั่วเพิ่ม
Hit me.
15 ว่ะพวก
Hit me.
ถ้าตัวนี้เป็น 10 แต่ผมคิดว่าเขาคงไม่ดวงดีขนาดนั้น ผมขอ เตะแล้วกัน
I'll stay.
อย่า โอ้ย 21 พอดี เย้เร็ว โอ้ my god อย่าเข้ามาใกล้อย่าเข้ามาใกล้ โอ้โหจ่อตรงหน้าเลย เดี๋ยวนะ รอบนี้ผมได้ 14 ผมมีอะไรใช้ได้บ้างเนี่ยเอานี่ดีกว่า ใกล้เคียง 17 ผมใกล้สุดและ 17 เนี่ย เตด้วย ว่าไงพวก <laughs> เขาไม่มีทางเป็น 17 แน่นอน ไม่สิ ถ้าเขาเป็น 9 เขายัง 17 อยู่ แต่ผมเชื่อมั่นในการของผมป่ะพวก keep this
One more?
โอ้โห ผมว่าเขาน่าจะฟักดับแล้วแหละ <laughs> เขาน่าจะไม่ได้แล้ว หรือว่าตัวนี้ก็เป็น 1 วะ ผมยัง เชื่อว่าเขาคง
I'll keep this.
เขาใช้อะไรอ่ะ เขา increase bet เป็น 6 เหรอ ถ้าผมแพ้คือมันจะเสียบหัวผมเลยใช่ไหมเนี่ย ไม่ ผมเชื่อว่าผมขอ stay นายไม่มีทางใกล้ 17 เท่าเรา เสมอ เกือบไปแล้ว
2,000 years later.
ว้าว ทำไมตานี้มันเครียดขนาดนี้วะเนี่ย นายจะไม่ยอมอ่อนข้อให้เราเลยเหรอ เราชนะนายเพียงครั้งเดียวเองเนี่ย โอเคครับ ผมได้ 16 ตานี้ผมก็จะ
I'm gonna stay.
เก็บไว้ก่อนนะ มาอีก stay ก่อน
I'll keep this.
พวกการ์ดนายแปลกๆนะ <laughs> การ์ดนายแปลกๆดูเหมือนนายจะได้น้อยผิดปกติใช่ไหม เรา increase bet ให้เลยแล้วกันนะ นายจะได้ตื่นเต้นหน่อย อุ้ย เดี๋ยวนะ ถ้าเขามีไม่มีทางที่เขาจะใกล้เคียง 21 มากกว่านี้แล้ว ไม่ ถ้าเขามี 1 เขาจะเป็น 18 ซึ่งเยอะกว่าผม ผมไม่รู้ว่าที่มันคว่ำอยู่คืออะไรอ่ะ อ๋อแม่งเร่งแม่งเร่งเอ้ยกดผิด
Give me another.
จะกดปัด โอ้ 21 โอเค เออ มันบังคับเราจัว แย่แล้วแย่แล้ว ผมมีอะไรใช้ได้ไหมเนี่ย ใกล้ 24 ไม่ได้ นี่เอ้ย ไม่ใช่ กดอะไรวะเนี่ย กดมั่วไปหมดแล้วกู อันนี้คืออะไรอ่ะ อันนี้เหรอ ไม่ ตอนนี้ผมทำอะไรอ่ะ ผมต้องทำอะไร เดี๋ยว แลกการ์ดแลกการ์ดกัน แลกการ์ดกัน แม่ง 24 เดี๋ยวผมมีอันนี้ ผม
I'll stay.
24 เป๊ะนะ นายไม่มีทางที่จะชนะเราแล้วล่ะ เมื่อกี้แม่งโคตร ผมชนะแน่นอน ผมชนะอีกแล้วอุ้ยเกือบไปแล้วตาดีโคตรเครียดเลยบ๊ายบายนะพวก ไปแล้วโอ้โห ความโหดร้ายนี้ ท่านได้แต่ใดมา โอ้ก็จบกันไปเลยครับกับแมป21นะครับใครมีความคิดอย่างไรก็คอมเมนต์ใต้คลิปได้เลยนะครับผมคิดว่าเป็นแมปที่ดีแมปนึงเลยนะเนี่ยก็ขอบคุณที่ดูคลิปนี้จนจบนะครับอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ผมด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมว่าเราจะไปเล่นอะไรกันดีนะครับผมไว้เจอกันนะครับบ๊ายบาย บ๊ายบาย